สวัสดีครับ หลังจากออกคลิปปัญหาของ iPhone นะครับ 12 mini นะครับ สัมผัสหน้าจอมีปัญหานะครับ ไม่สามารถกดใช้ไฟฉายแล้วก็กล้องถ่ายรูปได้ในขณะที่พักหน้าจอนะครับ หลังจากนั้น 1 วันทาง Apple ก็ได้ออกเฟิร์มแวร์ 14.2.1 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆบางคนทักมาว่า เป็นที่ฟิล์มติดกันรอยหรือเปล่า หรือว่าเคสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมใช้งานมาตั้งหลายวันมันก็มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าเกิดจะเป็นที่เนี่ยที่เรื่องของฟิล์มเนี่ย มันก็ไม่ควรจะใช้ มันก็ควรจะมีปัญหาในการใช้งานด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะตอนพักหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ แล้วพอเราได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ 14.2.1 เข้าไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เราก็จะสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังจอง iPhone 12 mini นะครับว่าหลังจากอัพเฟิร์มแวร์แล้วเนี่ย ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นเฟิร์มแวร์ 14.2 ไม่แน่ใจว่าตอนเครื่องล็อตใหม่ที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ จะได้เฟิร์มแวร์ 14.2.1 เข้ามาเลยหรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เป็นเฟิร์มแวร์ 14.2.1 เนี่ย ก็แค่อัปเดตนะครับ ก็แก้ปัญหาจุดนี้ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้แล้วจริงๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ไฟฉายนะครับ โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ กล้องนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ไม่ต้องกดรุนแรงอะไรเหมือนคราวก่อน ขนาดคราวก่อนนี่ก่อนอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ กดแล้วกดอีกก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเข้าโค้ดนะครับ โอเคนะครับ ลองกดนะครับ นิ่มๆมากเนี่ยครับ ติดเลยเนาะไม่ต้องกดหลายๆเที่ยวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังจอง 14 10 iPhone mini 12 mini นะครับ แล้วก็หรือสนใจนะครับ ตอนนี้ก็มั่นใจแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะกดเข้าไฟฉายหรือว่าโค้ดหรือว่ากล้องไม่ติดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับสำคัญมาก ตอนนี้ไม่มีเพื่อนติดตามเท่าไหร่เลยมีแค่ 60 คนเอง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ